เลขดาวเด่นจักรราศีประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เลขดาวเด่นจักรราศีนะครับประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดวันนี้อยู่กับผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับก็พบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อาจจะมี ช้านิดนึง <laughs> นะครับเนื่องจากก็ติด เป็นเขาเรียกว่าภารกิจเรียกว่าภารกิจก็ ก็ส่วนหนึ่งก็ถูกนะครับแต่เป็นเรื่องอุบัติเหตุด้วยนิดนึงนะครับเป็นอุบัติเหตุของ สมาชิกในครอบครัวนะครับเกิดเจ็บป่วยไม่สบายนะครับก็เลย ต้องมาช้านิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องมากันอยู่แล้วแน่นอนเออนะครับสำหรับเลขดาวเด่นจักรราศีนะอ่า คราวที่แล้วเนี่ยนะครับเลขดาวเด่นก็ รู้สึกว่าก็ถือว่าไม่มานะอ่าถือว่าไม่มานะครับเพราะว่า อาจจะไม่ได้ชัดเจนนะเออมาแต่ไม่ไม่ได้ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ถือว่าเราเอาที่มันชัดๆดีกว่าที่มันชัดๆเนี่ยก็จะเป็นเลขวันเกิดเนาะคราวที่แล้วเข้าสองวันเกิดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเลขยามนำโชคนะครับมาสามเจ็ดนะแล้วก็เลขปิงปองเนาะ ที่มาสามเจ็ดนะครับส่วนเลขดาวเด่นเนี่ยนะครับก็ถือว่า หลุดไปเออนะครับถือว่าหลุดไปสำหรับงวดที่แล้วนะครับ คราวแล้วให้ไปเนี่ยแปดเจ็ดห้าหกสองเก้านะอ่าแปดเจ็ดห้าหกสองเก้ามันก็มาแบบตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะก็คือเลขห้านะอ่าเก็งไว้เนี่ยในตำแหน่งหลักหน่วยข้างบนปรากฏว่าเขามาตรงหลักเลยนะ มาตรงอ่าหลักหน่วยข้างบน มาสี่ห้าไงเออคราวที่แล้วนะ แล้วก็ถ้าจะว่าพูดถึงว่ามันเข้าหรือเปล่าก็ถือว่าเข้าตัวหนึ่งเลขห้านั่นแหละเลขที่ชอบที่สุดก็คือเลขห้าคราวที่แล้วนะอ่าแล้วเลขห้ามาข้างบนก็คือสี่ห้าด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นเออนะครับแต่หางที่เราเก็งไว้เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยไม่มานะครับไม่เด่น มาอีกหางหนึ่งนะรอบนี้เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับเพราะสองงวดที่แล้วเนี่ยเลขดาวเด่นมาสองชุดเลยนะมาสองตัวล่างแล้วก็ เลขท้ายสามตัวนะเพราะนั้นเขาจะมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เอาละนะครับอ่ะเรามาแบบมาเร็วเข้มเร็วดีกว่า นะครับสำหรับช่องทางเข้ากลุ่มนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับแล้วก็ สอบถามวิธีการเข้านะครับเลขที่บัญชีต่างๆนานาได้เลยนะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามคุยกันก่อนนะครับกลุ่มเฮฮาภาษาเลขเนาะเผื่อใครอยากจะได้พวกเลขสูตรนำโชคแล้วก็ เลขปิงปองนะครับ เอาละนะครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับเราไม่ให้การเสียเวลาเนาะประมาณที่ตัวแรกนะครับที่ชอบนะครับหมอแมนชอบเป็นเลขห้า <laughs> นะครับเมื่อกี้พูดถึงเลขห้าแมปแมปเลย เลขห้าเนี่ยคือยังเด่นอยู่ครับอ่าอย่างที่เอ่อเคยพูดไปหลายๆคลิปเนาะในคลิปดวงนะครับ เลขห้าเนี่ยตอนนี้ดาวพฤหัสก็คือยังเป็นมหาอุดอยู่เลยนะครับเขาโดดเด่นอยู่นะเอ่ออย่างคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนก็เน้นนะเลขห้าเลยนะครับเพราะว่าจัดไว้เนี่ยหลักหน่วยด้านบนนะครับแล้วก็เป็นเลขที่ชอบที่สุดด้วยนะครับแล้วก็มาสี่ ห้าเนาะข้างบนคราวที่แล้วนะครับรอบนี้นะครับยังชอบอยู่นะครับยังชอบอยู่แต่จัดไว้เนี่ยในตำแหน่งหลักร้อยนะครับหลักร้อยเนี่ยเป็นด้านบนเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงนะครับก็เรื่องของดาวเนี่ยองศาดาวเขาเปลี่ยนทุกวันแหละนะมีการขยับเล็กๆน้อยๆตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนกันได้ในเรื่องของตำแหน่ง นะครับยังไงแต่ยังยังอยู่ในพื้นที่ที่เด่นอยู่นะครับก็ยัง ทิ้งไม่ได้นะสำหรับเลขห้านะเออนะฮะเลือกเลขห้านะครับต่อมาครับเลือกเป็นเลขเก้านะครับนะ เลขเก้าเนี่ยดาวเกตนะถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีอ่ะนะไม่ได้เสียหายนะครับ อยู่ในราศีเมษราศีทวารด้วยนะคือราศีทวารเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุนะครับก็คือมีความ เข้มข้นแล้วกันเอางี้แล้วกันในทางโหราศาสตร์เนาะ ไม่ต้องอธิบายมาก เพ <laughs> ราะว่าพวกเราไม่ได้เรียนโหราศาสตร์นะครับถ้าเรียนโหราศาสตร์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะต้องอธิบายให้เข้าใจ นะแต่ว่าเลขเก้าเนี่ยโดดเด่น นะคราวนี้เด่นกว่างวดที่แล้วนะ รอบนี้จะเด่นกว่านะครับก็เลือกเป็นเลขเก้านะครับดาวพระเกตเนาะต่อมาครับเลือกเป็นเลขสองนะครับดาวจันทร์นะครับอันนี้จัดไว้นะด้านบนด้วยนะครับโดดเด่นไหมโดดเด่นครับเพราะว่า เลขสองดาวจันทร์เนี่ยนะครับสถิตเป็นเทวีโชคนะอ่าอยู่ในราศีมีนนะอยู่ในราศี ธาตุน้ำด้วยนะครับ แล้ว ดาวจันทร์เลขสองเนี่ยเป็นดาวธาตุดินนะดินกับน้ำเนี่ยบอกเป็นดินเหลวสามารถปั้นนะเป็นรูปลักษณ์ อะไรก็ได้รูปร่างอะไรก็ได้ใช่ไหมมันก็เปรียบเสมือนว่าอย่างตัวเลขเนี่ยมันสามารถที่จะไปเกาะกับตัวไหนก็ได้เลขสองเนี่ยสามารถมาได้ทุกตำแหน่งเลยข้างล่างข้างบนนะข้างหน้าข้างท้ายสามตัวสองตัวสามารถมาได้ทุกตำแหน่งเลยให้จับตาดูเลขสองให้ดีนะครับในรอบนี้นะดาวจันทร์อ่าจัดไว้ในหลักหน่วยด้านบนนะครับต่อมาครับชอบเป็นเลขสี่ดาวพุธนะครับอ่าเลขสี่ดาวพุธเนี่ยดาวพุธเนี่ยอ่าเด่นไหมล่ะคราวที่แล้วเนี่ยเขาก็มานะอ่าคราวที่แล้วเขามาด้านบนเนาะอ่าแต่เลขสี่เนี่ยดาวพุธเนี่ยนะครับเขาก็อยู่ในราศีตุลเนาะอยู่ในราศีทวารเหมือนกันนะครับโดยที่จริงๆแล้วมาตรฐานของดาวพุธในช่วงนี้เนี่ย มันไม่ได้ว่าเด่นมากอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นอุจจาภิมุขเนี่ยก็คือการไต่ลงจากที่สูงเนาะ แต่ก็ถือว่ายังมียังมีบารมีอยู่บ้างนะครับยังมีบารมีอยู่บ้างอ่าก็เลือกเป็นเลขสี่นะ อีกอย่างหนึ่งที่เลือกเลขสี่เนี่ยเพราะว่า เขาเป็นเลขยามด้วยนะครับในถอดรหัสเลขยามนำโชคเนี่ยออกยามพุธเลขสี่นะเราก็ติดไว้สักนิดหนึ่งถือว่าเด่นนะครับต่อมาครับเลือกเป็นดาวศุกร์เลขหกนะครับดาวศุกร์เลขหกเนี่ยคือไม่เลือกไม่ได้เพราะว่าดาวเขาย้ายด้วยนะครับดาวย้าย <coughs> แล้วย้ายเนี่ย ย้ายไปได้ตำแหน่ง ประเกษตรนะฮะอ่าอยู่ตำแหน่งประเกษตรในเรื่องการพยากรณ์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ในเรื่องตัวเลขเนี่ยถือว่าเขามีซีนนะครับก็ต้องติดเอาไว้นะอ่าเลขหกนะครับดาวศุกร์แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่ชื่นชอบนะครับคือดาวอังคารเลขสามนะครับดาวอังคารเลขสามเพราะว่าอังคารเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะ อ่าเป็นเกษตราธิบดีนะครับคราวที่แล้วเนี่ยนะครับก็อ่ามี เลขสามเนี่ยอยู่ในเลขยามนำโชคอ่านะครับอังคารเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยก็ถือว่าเข้มแข็งนะคราวนี้เนี่ยนะก็ต้องเลือกมาเพราะว่าเขาอยู่คู่กับดาวศุกร์เป็นคู่มิตรด้วยนะครับ อ่าคราวที่แล้วมาทีนึงแล้วนะสามเจ็ดนะเออคราวนี้นะครับ <laughs> ก็อาจจะมาคู่กับตัวอื่นก็ได้หมอแมนในเก่งส่วนตัวก็ชอบสามสอง สามห้า สามหกอย่างเงี้ยอืมชอบอยู่สามคู่ที่ว่าชอบส่วนตัวนะสามสอง สามห้า สามหกนะครับส่วนเพื่อนๆจะชอบตัวไหนเนาะลองไปพิจารณาดูนะครับเลือกเป็นเลขสามนะครับดาวอังคาร สรุปนะครับดาวเด่นจักราศีนะครับก็คือห้าเก้าสอง สี่หกสาม จัดวางเรียงตำแหน่งไว้แบบนี้นะครับอันนี้เป็นการวางเรียงตำแหน่งนะโดยสูตรโดยศาสตร์ของอาจารย์แมนเองนะครับก็ใครชอบก็ตามได้นะครับใครไม่ชอบนะก็ข้ามไปใครชอบให้อยู่ตำแหน่งอื่นนะครับลองเอาไปจับยัดใส่ตำแหน่งอื่นดูนะครับแต่อันนี้คัดมาแล้วว่า เลขดาวเด่นนะที่คัดจากดวงดาวเนาะจะมีด้วยกันหกดวงเป็นเลขหกตัวตามนี้นะครับ เอาละครับหากที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันไว้จะได้ไม่พลาด คลิปเลขเด่นในสูตรต่างๆคลิปการพยากรณ์ดวงชะตาสิบสองราศีต่างๆจากอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับแล้วพบใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ